สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเจ้าเครื่องนี้กัน เครื่องนี้เป็นเครื่องที่เคยซื้อมาแล้วเหมือนจะหลายปีมาก แต่เราจะมาเล่นวันนี้แหละ ไม่ต้องมีกฎอะไรมาก ถ้าหยอดเหรียญเราได้สักอันแบบไหนก็ได้ แบบนี้ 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 ก็คือชนะเลย ใครเริ่มก่อน หนู
หนูก่อน
โอเค
สีแดง
แดง และห้ามให้ทีมอื่นชนะ ถ้า ติด ติด โอเค ไม่ถึง ลูกสอง น้องตังสอง ฉันสาม เย้ ชนะ น้องตังก็แพ้แล้วค่ะ โอเค เสร็จแล้ว